สวัสดีครับเพื่อนๆ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมมีรถสวยๆนะครับ มาแนะนำหนึ่งคันนะครับ เป็นรุ่นนิยมใช้นะครับสำหรับคันนี้เป็นคูโบต้านะครับรุ่น L5018DT รถจดทะเบียนปี 2560 ครับรถสวยสีเดิมนะครับคันนี้ก็มีเก็บงานนิดหน่อยนะครับมีทำสีคันล่าง มีเก็บสีล้อ มีเปลี่ยนยางหน้าให้ใหม่หนึ่งคู่ ส่วนสภาพยางหลังตัวนี้อยู่ที่ 90% เลยนะครับ รถคันนี้ได้อุปกรณ์ 2 ชิ้นนะครับผมขายอยู่ที่ราคา 449,000 บาทนะครับเล่มทะเบียนนะครับเอกสารชุดโอนครบนะครับราคานี้ผมจัดส่งให้ฟรี 300 กิโลเมตรแรกนะครับพอดีฝนตกครับก็เลยยังไม่ทันได้ล้างยางออก นะครับก็จะมีคราบโคลนคราบอะไรหน่อยครับ คันนี้นะครับใช้งานอยู่ที่ 2,555 ชั่วโมงการทำงานครับใส่หน้ากากใส่ท่อซิ่งให้เรียบร้อยนะครับรถเช็คเก็บระบบ ลูกหมากของเหลวนะครับลูกปืนล้อแน่นนะครับ50 แรงม้าก็เป็นรถที่หลายๆครัวเรือนใช้กันนะครับเป็นรถที่ลงไร่ไถนา รับจ้างนะครับสบายๆนะครับมาพร้อมกับผานพวนครับ ผานพวนจะเป็น6ใบ24 นิ้วนะครับชุดท้ายก็เก็บงานทำสีให้แล้วเรียบร้อยนะครับ ใครที่สนใจนะครับราคาเพียง 449,000 บาทนะครับผมจัดส่งฟรี 300 กม.เล่มทะเบียนชุดโอนพร้อมนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับ ผมทดสอบระบบนะครับรีวิวการทำงานให้กับเพื่อนๆ FC ได้ชมกันนะครับ ระบบไฟพร้อม แต่พร้อมนะครับ นิ่มครับติดง่าย ราคาเบาๆเลยครับคันนี้ สนใจจริงต่อรองได้อีกครับสนใจจริงต่อรองได้นะครับมาชมมาดูรถได้นะครับที่ร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับสาขาใหม่นะครับก่อนถึงตัวอำเภอวังสามหมอ7 กิโลเมตรครับ คล่องตัวครับ เกียร์เนี่ยเป็นเกียร์ shuttle นะครับเกียร์เราเข้าข้างพวงมาลัยได้เลยนะครับโดยที่เราไม่ต้องหยุดจอดรถนะครับ วนนะครับ รถเช็คเรียบร้อยนะครับพร้อมขายพร้อมส่ง ตัวนี้ก็มีมือจับให้พร้อมนะครับ เฟืองท้ายไม่หอนครับนิ่มเงียบ ควันไม่ไหลนะครับทีนี้เราดูขับ4นะครับอันนี้จะเป็นขับแค่2ล้อหลัง เหมือนเดิมครับโฟวิวขับเคลื่อน4ล้อครับ ระบบเขานะครับจะเป็นเกียร์ shuttle นะครับ8เกียร์เดินหน้านะครับ8เกียร์ถอยนะครับเครื่องยนต์จะเป็น4สูบนะครับ Direct Injection ครับ2เพลา4 wheel ขับเคลื่อน4ล้อนะครับ ประหยัดน้ำมันครับรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นนิยมใช้นะครับตามท้องตลาดทั่วไปเลยนะครับใครที่สนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับที่ 0918611191 นะครับ ดูชุดปั่นท้ายครับ หางยกปกติครับ เพลาท้ายนะครับก็จะมี2รอบปั่นนะครับ540นะครับกับ750นะครับ ไมล์ชั่วโมงขึ้นปกตินะครับ นะครับดูครับ อันนี้ก็ ดูหัวใจของตัวรถนะครับก็คือเครื่องยนต์นะครับ น้ำหม้อน้ำก็คือระบบเลือดนะครับประมาณนี้นะครับเนี่ยครับรถสภาพแบบ สีเครื่องเดิมๆนะไม่ได้ทำสีพวกมาร์คปั๊มต่างๆเดิมๆนะครับ ไม่หลวมไม่ไอครับเหมือนเดิมครับชัดเจนนะครับซื้อรถจากณัฐแทรกเตอร์นะครับการันตีมีประกันหลังการขายให้พร้อมนะครับ นิ่มๆ พร้อมลุยพร้อมใช้งานกับคูโบต้านะครับรุ่น L5018DT เล่มทะเบียนชุดโอนพร้อมนะครับส่งฟรี300 กม.หรือเพื่อนๆ FC ทางฝั่งสปป.ลาวนะครับติดตามเราอยากได้กับรถกับเราไว้ใช้งานเราก็สามารถจัดส่งให้ได้นะครับแต่ว่าก็ต้องเสียภาษีนะครับเสียค่าบริการเพิ่มนะครับสนใจติดต่อสอบถามมานะครับที่ 0918611191 นะครับอีกหนึ่งเบอร์โทรที่ 0633130447 นะครับติดต่อได้เฮียนัทกับเจ๊ปอมนะครับที่ร้านณัฐแทรกเตอร์ที่เก่าเจ้าเดิมครับขอบพระคุณในการติดตามและรับชมเป็นอย่างสูงครับขอบคุณครับ
ดาและเจนแล้วนางนั่นเอ่ยเคยแผ่วเคยผ่อนก็พอว่าละเป็นตาคาอายห้ามไม่ไหวก็บ่ฟังได้น้องเอ่ยอายวังเสยแม่หาคนไทย